มาต่อกันที่หนังสือเล่มนี้ค่ะ โอโชบำบัดค่ะ Pharmacy for the Soul นะคะ หนังสือที่จะช่วยบำบัดอาการป่วยทางกายและใจ ด้วยตำรับเยียวยาแบบองค์รวมโดยโอโช ผู้นำจิตวิญญาณแห่งศตวรรษที่ 20 ค่ะ โอโชบำบัดหนังสือที่จะมาแนะนำแนวทางการสร้างสติและการทำสมาธิเพื่อผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจ ซึ่งวิธีบำบัดแบบโอโชถือเป็นการเยียวยาร่างกายให้เกิดความสมดุล ตั้งแต่การแก้อาการนอนไม่หลับ ปวดเมื่อย เวียนศีรษะ อึดอัดร่างกายแบบหาสาเหตุไม่เจอ ไปจนถึงการสร้างกำลังใจในการเลิกบุหรี่ ซึ่งโอโชบำบัดจะช่วยคุณขจัดความทุกข์เหล่านั้นได้อย่างถูกต้องเหมาะสมหนังสือเล่มนี้ได้นำเสนอรายละเอียดการปฏิบัติต่างๆ โดยเริ่มตั้งแต่การผ่อนคลาย ปลดปล่อยอารมณ์และร่างกาย การเยียวยาศีรษะ เพื่อฝึกให้เชื่องและเลิกคิด ศิลปะแห่งหัวใจ ซึ่งเป็นศิลปะในการถนอมความสามารถที่จะรักในตัวคุณไว้ และการบริหารอารมณ์ ลองนำเทคนิคดีๆจากหนังสือเล่มนี้ไปปฏิบัติดู แล้วคุณจะรู้ว่าคุณค่าของโอโชสามารถบำบัดกายและใจของคุณให้สมดุลได้ค่ะ